เอาสูตรผมขึ้นชั้นสอง
ปวดพี่ดี
บล็อกให้ทีหนึ่งครับ
สวยครับ หนีเลย
อยู่ไหนอะผมบล็อกได้อีกทีหนึ่ง
ที่เดิม หมุนหมุนอยู่
เอาเครื่องบนไม่มีแล้วเหรอขวาบนอ่ะ
ของจริงของจริงของจริง
ได้อีกทีหนึ่ง
ออกแล้วครับออกออกออกผมออกข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว
<laughs> ผมบล็อกได้ทีไหม
บล็อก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 ก่อนบล็อกทีนึง
ได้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 ผมไปหอสมุด
บล็อกบล็อกบล็อก
เอ
ผมไปหอสมุด
เออมา
อบล็อกตัดบัตรลัดก่อนเขายืนเฉยๆ
ผมไปหอสมุด
เอา
เขายืน
ชักปลั๊ก
กดออก
งอย
เฉย
<laughs> จัก
เลย
งอน
ปัก
ชักปลั๊ก
ไหมล่ะ
เลย
เลย
งอนเลย
เฮ้ยคุณโบนีตวนบูบี้เขา
เอาดูดิพิมพ์ไอ้นี่มาด้วย
เอาว่ะแล้วเขาไม่ไหวว่ะ
บอนด็อกด้วย
โอโน
เอา
แล้วร้อนจริงแล้วร้อนจริง หายใจไม่ทั่วท้องเลยว่ะทุกคน
เอาโอ้แล้วด่าแรงจริง
เขาร้อนไงคือเขาไล่หวดตั้งนานแล้วอะมันหวดไม่โดน